บ่คาดคิด น้องใหม่อนันตยา สาวน้อยเพชรบ้านแพง สิโพสต์ถึงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ โพสต์แบบใดนั้นก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ผู้สู้คนเด้อครับเด้อ คลิปแรกแหกหมานของมือนี่ครับ มือหลายๆผู้หลายๆคนตั้งตารอคอย ที่สมหวังหรือผิดหวังนั้น มือแรงฮู้จักกันแน่นอนครับ มาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวของน้องใหม่อนันตยาเนาะ อนันตยาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้โพสต์เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ถึงหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยแบบนี้ครับ มื้อนี้อีหลาขอขอบคุณชุดเพชรสวยๆจากพี่อุ๋งอิ๋งเด้อจ้า และขอบคุณแม่หน่อย แม่พี่อุ๋งอิ๋ง ที่เป็นห่วงอีหลาย่านบ่มีสุดคือหมู่ เลยส่งต่อสุดจากพี่อุ๋งอิ๋งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อเอกพี่หมอนอิงนำเด้อจ้า ที่ช่วยเอาชุดมาให้ฮอดหลังเวที ใส่อีโมจิเป็นรูปสาธุกับรูปหัวใจ นั่นคือความเคลื่อนไหวล่าสุด หลังจากหยังครับ มื้อวานพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำต่างเข้าไปร่วมยินดี การที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้นำชุดไปให้อีหลาน้อยธิดาลาว หลายหลากชุด สร้างความปิติสร้างความยินดี ชื่นชมในสิ่งที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้เฮ็ดได้กระทำ เมื่อวานไทสีเกดก็ได้นำเรื่องราวมาว่าว่าชุดหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่บ่ได้ให้น้องๆในองค์กรมื้อนี้ได้มาให้แล้วครับ ถือว่าเป็นชุดน่าจะบ่บ่เก่าบ่ใหม่ ในชุดชุดลำเนาะ ถ้าเป็นชุดนักร้องนี่ น้องใหม่บ่สามารถที่ใส่ได้แน่นอน นี่เป็นชุดลำ มันจะสามารถขยับขยายได้ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้นำมาส่งต่อให้น้องๆในองค์กร เห็นบ่ครับ ความมีน้ำจิต ความมีน้ำใจของแม่น้อยหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ครอบครัวนี่ล่ะ ครอบครัวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สิ่งที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็น หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้เฮ็ดได้ทำรุ่นต่อรุ่น คือต่อกันมาครับ มีศิลปินน้องใหม่หลายผู้หลายคน ที่เข้ามาอยากจะมา มาหาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่บ่คิดถึงค่าใช้จ่ายที่มันสิเกิดขึ้นในอนาคต นั่นก็คือเรื่องชุด บ่ว่าจะเป็นชุดร้อง บ่ว่าจะเป็นชุดลำนี่ มันต้องลงทุนเองทั้งหมด ดังนั้น สิ่งที่พี่ๆได้มอบให้น้องใหม่นี่ ก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจอันยิ่งใหญ่ เป็นการต่อยอด เป็นการสนับสนุนบุคลากรหรือเด็กน้อยรุ่นใหม่ๆที่สิเจริญเติบโตไปข้างหน้า อย่างน้องใหม่อนันตยานี่ ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ป้ายแดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่อายุน้อยที่สุดในฤดูกาลนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สถานะทางครอบครัวกับบ่หังบ่มี ปากกัดตีนถีบเฉกเช่นเดียวกัน กับหลายๆผู้หลายๆคน การที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้นำชุดมาให้แบบนี้ครับ สร้างหยังครับ สร้างขวัญกำลังใจ น้องใหม่นี่ถือว่าเป็นศิลปินผู้แรก ที่ได้นำมงกุฎไปให้หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสวมให้ อวยพรให้ ถือเอาหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอีกหนึ่งคนที่เป็นไอดอลของเจ้าของในการต่อสู้ชีวิต ผลักดันให้เจ้าของได้มายืนณ ณ จุดนี้ ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่มาใหม่ป้ายแดง แล้วก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ฮู้จักควบ เป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ที่น่าจะน่าสนับสนุนอีกบุคคลหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นเพชรเม็ดน้อย เพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่ง พร้อมที่สิเจียระไนครับ พร้อมที่สิเจียระไนให้มันมีเหลี่ยมมีคมวับแวววาวขึ้นไป นั่นล่ะครับสิ่งที่หลานน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ด สร้างผลงานเอาไว้ เฮ็ดให้โตเจ้าของขึ้นมาเป็นไอดอล ขึ้นมาเป็นต้นแบบของหลายๆผู้หลายๆคน ใจของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเองก็พร้อมสนับสนุนสู่คู่สู่คน เพราะทุกคนคือ คือหยังครับ คือคนคือกัน หลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้เห็นความแตกต่างครับ ถือว่าบุคคลที่เข้ามาในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างน้องใหม่ก็เข้ามาร่วมสร้างสีสัน เข้ามาร่วมสร้างผลงานในสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกัน หลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้คิดว่าเจ้าของโด่ง บ่ได้คิดว่าเจ้าของดัง บ่ได้คิดว่าเจ้าของเป็นลูกเจ้าของวง บ่ได้ถืออภิสิทธิ์ตรงนั้นหลาย เพียงแค่ว่าเป็นพี่แค่นั้นเอง เป็นผู้พี่ที่ประสบผลสำเร็จ แค่นั้น ในความคิดของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง วางตนวางโต ด้วยความ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นหยังครับ เป็นตัวอย่างให้น้องๆ อย่างน้องใหม่อนันตยานี่ ได้นำไปเป็นแบบอย่างในอนาคต ถือว่าเป็นการสืบสาน ถือว่าเป็นการต่อยอด สร้างสรรค์ผลงานให้วงหมอลำเพลินนี่เป็นที่ประจักษ์ขึ้นไปอีก นี่คือความ ความในใจของน้องใหม่อนันตยาที่ได้ออกมาโพสต์ถึงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยครอบครัวหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ เป็นความสุขของ เอฟ ซี ที่ได้เบิ่งที่ได้แย่ง ขอบคุณพี่น้องป้องไปครับสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม